มาครับมา เล็กกันไป ไปแล้วครับพี่น้อง โอ้ แล่นเร็วขนาดครับ โอ้แล่นเร็วขนาดพี่น้อง มึงจากต้นยางนะครับเร็วเร็วกะ โอ้ยเร็วขนาดพี่น้อง โอ้เมื่อยขนาดพี่น้อง ดินเราซะผมดินหอยเลยครับ โอ้มันเรียนเร็วครับอยู่หลีครับผม สวัสดีครับผมวันนี้ก็มาพบมาพอกันให้เก่านะครับ วันนี้พามาชม 6640 นะครับผม ใส่ปุ๋ยยางนะครับ ใส่กบปุ๋ยนะครับผม โอ้แรงขนาดนะครับ โอ้ พี่น้อง ยางโหดแล้วครับเสียงยางโหดแล้วครับเสียงในปลายยางไหม มาครับคลิปนี้ ฝนตกเศร้าไหมนะครับเดี๋ยวผมสิล่องแลน้ำมึงครับว่าคันนี้มันสิเร็วคักบ่ครับ เอ๊ะไป พี่น้อง ว่าเราเคยเห็นเพิ่นแล่นปานนี้นะครับเนี่ย อันนี้แล่นเร็วเพราะหยังนะครับมันมีเหตุผลของมันอยู่นะครับ ผมจะอธิบายให้ฟัง จักหน่อยนะครับนี่ครับ สาเหตุที่ตัวผมแล่นเร็วนะครับนี่ มันจะเป็นร่องสินะครับเวลาเขาไถ เขาสิไถให้ดินมันสาดขึ้นมาทีนะครับให้มันถมหญ้าน้ำจักหน่อยนะครับผม นี่นะครับมันก็จะเป็นแบบนี้นะครับบันมันก็จะถมหญ้าน้ำนะครับพี่น้อง นี่แหละครับสาเหตุที่เป็นหยังขึ้นแลนเร็วมันจะว่า ไม่ต้องขับแห้งก็ได้เด้อซ้ำนี่มันจะว่าอีกนะครับ มันมีวิธี มันมีแนวผ้าเห็ดอยู่นะครับมันก็เลยต้องแลนเร็วนะครับ ครับไปอีกร่องหนึ่งนะพี่น้อง โอ้แลนเร็วครับอีหลีครับ ไปจวด โอ้ครับ แลนไหม ฟ้าขาดเลยครับพี่น้อง เสียงไหมโอ้สุดยอดเลยครับเอกลักษณ์คุณไหม มาครับมา เล็กเข้าไป ไปแล้วครับพี่น้อง โอ้ แล่นเร็วขนาดครับ โอ้แล่นเร็วขนาดพี่น้อง โอ้แล่นเร็วโพด โอ้ โอ้ย เดี๋ยวเร็วครับ เอาไว้เมื่อย โอ้ โอ้เร็วอีหลีพี่น้อง รอบนี้สิแล่นนะทั้งขางนะครับบัดนี้ มึงจากต้นยางนะครับเร็วมาเร็วกะ โอ้ยเร็วขนาดพี่น้อง เอ้ย 6640 ผ่านนิวฮอลแลนด์ ไป โอ้แล่นเร็วครับพี่น้องเฮ้ย โอ้ยตายตายตาย โอ้ โอ้แล่นเร็วครับ เมื่อย โอ้เมื่อยขนาดพี่น้อง เล่นเอาซะผมลิ้นหอยเลยครับ โอ้มันแล่นเร็วครับอีหลีครับผม ฟ้าผมไม่คิดว่ารถ6640ไถเกียร์สองสิแล่นเร็วปานนี้นะครับนี่ โอ้ คลิปนี้ บ่ธรรมดาอีกแล้วครับผมแล่นรถไถครับคลิปนี้ ฝนมันตกแล้วพี่น้องก็ถือโอกาสแล่นลำลงเมืองครับมันบ่ไงกับพ่อแล่นได้อยู่นะครับผม โอ้ยมึงแน่คน โอ้ย เหงื่อแตกเลยพี่น้องเอ้ยพวกนี้ โอเคครับเดี๋ยวไปชมต่อเลยครับผม ใกล้สิแล้วแล้วครับพี่น้อง มึงเอาโลดครับหญ้าหกเมื่อกี้นี่นะครับเนี่ย แปนเอิดเติดเลยพี่น้อง เนี่ยอู้แต่สะอ่อนนะครับ ไถกบลงไว้เป็นปุ๋ยนะครับผม เป็นปุ๋ยให้ยางกินอีกนะครับบัดนี้ ใกล้สิแล้วแล้วครับ มึงครับมันก็งามขนาดครับ มันเพิ่นงามขนาดครับปลูกร่องเดียวนะครับนี่มันนี่ ปีที่แล้วปลูกสองร่องนะครับ ปีนี้ปลูกได้ร่องเดียวนะครับ ถ้าปลูกสองร่องมันก็สิ บ่ได้ผลผลิตหลายนะครับผม นี่ครับ คนสมัยใหม่ก็จะปลูกมันแบบนี้นะครับนี่ <laughs> เฮ็ดคือบ่อยากได้นะครับ แต่ว่าได้หลายนะครับนี่ มาแล้วครับ ใกล้สิแล้วนะครับ พี่น้องเหลืออีก สอง สามอีกสามร่องนะครับผม โอเคนะพี่น้อง คลิปนี้ก็ผมก็ฝากไว้เท่านี้นะครับผม ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมนะนะครับ และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ เพื่อแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะครับ สำหรับมื้อนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ